กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ พบปะกันอีกครั้ง ในเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Slide House อะไรก็ไม่รู้อ่านไม่ออก
Tumble.
ไป ไปกันเลย เริ่มกันเลย วันนี้มาพร้อมกับการแต่งตัวรูปแบบใหม่ ดูโคตรเท่ map นี้จะเกี่ยวกับการที่เราเอาชีวิตรอดในบ้านนั่นแหละ บ้าน แต่มันก็มีหลายแบบไง อ่า เอาชีวิตรอดในบ้านแล้วก็เราเราก็จะได้ win มา แล้วได้ win มาก็ได้ไปปลดล็อกบ้านหลังใหม่ๆ แค่เนี้ย แค่นี้เลย แต่ระหว่างทางที่เราสไลด์ลงไปเนี่ย มันก็จะมีหนามมาขัดขวางไม่ให้เราผ่านไปได้ง่ายๆ แต่สำหรับผมแล้ว ชิวๆอ่ะเจ๊เอ๋เข้าไปเลย ไปแล้วครับตอนนี้ โอเค มาเรามาดูกันนะว่ารอบแรกเราจะผ่านไปได้หรือเปล่า อุ้ยอุ้ยเอาเอาโดนอะไรวะ โอ้โห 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 ด้านล่างบ้านหลุดไปแล้ว ด้านล่างบ้านหลุดไปแล้ว ตอนนี้นั่งได้อยู่ นั่งได้อยู่ เอ้าเอ้าหมุน หมุน หมุน ไป ยาวๆ ผ่านปะผมว่าผ่านนะ อันนี้คือบ้านเริ่มแรกที่มันให้มาเลยนะ ก็ ก็ ก็ยังดีอยู่นะ ดูดิ ดูดิ ยังนั่งได้อยู่อ่ะ เอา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 โอ้โห หมุน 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 อย่าตก map อย่าตก map โอเค อย่าตก map ไออันเนี้ย อันนี้เอาได้ไหม เฮ้ยเอาได้ด้วย เฮ้ย บ้านหลังเล็กๆ เฮ้ย เข้าไปก่อน เออ เนี่ยแหละ บ้านเล็กๆ อบอุ่นดี ไปกันเลย เฮ้ยอุ้ย อะไรวะ บ้านยังใหญ่ โอเค มา let's go ว้าว ลงไปแล้ว อุ้ย โอ้โห โดนแค่เนี้ย จะปิวออก จะปิว โอ้โห ตอนนี้เหลือแต่เก้าอี้แล้วนะครับ โอ้อุ้ย โอ้โห อย่างแรง โอ้ยใจเย็นพี่ใจเย็นพี่ แรงจัดเลย โอ้ย เอ้าเฮ้ย ไม่โดน damage ตก map อีกแล้วใช่ไหม บ้านไหน เฮ้ย อันนี้คือบ้านเหรอวะ นี่ไง เจอละ <laughs> เก้าอี้อันเดียว แต่ว่ามันโดน damage หรือเปล่าวะ เอาคว่ำแล้ว คว่ำแล้ว คว่ำแล้ว อุ้ย โอ้โห ไม่ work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  โอ้โห เหลือแต่ฐาน โอ้หมุน หมุน หมุน เอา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 เออมา ลองบ้านฟรีงานหนึ่ง เอาหลุดไปแล้วเหรอ ยังไม่ทันเข้าไปเลยหลุดไปแล้ว ตอนนี้เรายังไม่ชนะเลยนะครับ เอ้า โอ้ไอ้นี่อันนี้เกือกละ คือถ้าเราชนะไปเรื่อยๆเราเราก็จะปลดล็อกบ้านใหม่ๆ แล้วไอ้บ้านนี้มันเป็นอะไรวะเนี่ย โอ้ คว่ำไปแล้วโอ้ ยังไม่ทันลงไปด้านล่างเลย คว่ำแล้ว โอเค ไปกันเลย อืม อืมโดนไปก่อน โอ้โห ดูด ดูดไปแล้วสองข้าง โอ้โห หลังคาหาย หลังคา <laughs> โอ้โห อะไรวะเนี่ย เศษเต็มไปหมดเลย โอ้โอ้โอ้โดนใครบ้างวะเนี่ย โอ้โอ้หลังคาไปแล้วนะตอนนี้ ฐาน ฐานก็ไปแล้ว แต่ล้อยังอยู่ โอ้โห ล้อไม่อยู่แล้วครับ เหลือแต่โครง ตอนนี้ <laughs> ตอนนี้เหลือแต่โครงแล้ว เอาหมุนไป หมุนไป อย่าตก map ขอร้องเหอะ อย่าตก map อย่าตก map โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอดอย่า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 โอเค เฮ้ย ฟิว เฮ้ย อันนี้ผ่านแล้วหรือเปล่า อย่าตก map อย่า สุดยอด ผ่านแล้วใช่ไหม โอ้ my god ผ่านแล้ว โอเค เราชนะแล้วหนึ่ง win ใช่ปะ สวยเลยว่ะ ต้องการหนึ่ง win อุ้ย บ้านนี้ โอ้โห เอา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  <laughs> ตกใจหมดนึกว่านึกว่า spawn มาแม่งพัง โอเค ไปกันเลย บ้านนี้ชอบนะ สวยสวยสวย โอเค ชนแป๊บเดียว ด้านล่างหายไปแล้ว หลังคาตามไปด้วยหรือเปล่า โอเค ไม่ทันขาดคำ ไปหมดแล้วหลังคาพื้นบ้าน ไปกิ้งไป โอ้โห เศษเต็ม เศษเต็มเลยเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย spin spin หมุน หมุน กูตก map กูตก map โอ้โห ดูน้องเป็ดของเรา เฮ้ย มัน โอ้โห
โอเค
ไปบ้านนี้ดีกว่า กระทัดรัดดิ อบอุ่นอบอุ่น <laughs> อุ่นอีกแล้ว โอเค ไปกันเลย โอเค โอ้โห ไปก่อน ไปก่อน อุ้ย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 ที่นั่งดูดแล้ว ดูดแล้ว เหลือแต่ที่นั่ง บ้านไปนู่นเหลือแต่ที่นั่ง อย่าตก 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 ขอร้อง อย่าตก อย่าตก อย่าตกสุกูกลับ กลับ กลับสู่ลู่วิ่ง กลับสู่ลู่วิ่ง โอเค สวย โอเค เฮ้ย อย่าบอกนะว่ารอดอ่ะ เฮ้ย <laughs> ชอบท่าลอยว่ะ เหลือแต่เก้าอี้ก็รอดได้นะ โอเค สอง win ละ ไหนดูคนอื่นดิ โอ้โห สามสิบ win เล่นยังไงวะสามสิบ win มา ทีนี้เรามาลองบ้าน อ้าว ฮะ เดี๋ยว อันนี้มันโถส้วมไม่ใช่ อันนี้มันห้องน้ำไม่ใช่เหรอวะ ห้องน้ำปะเนี่ย มีทิชชู่ โอ้โห นึกว่าแบบเป็นบ้านหลังใหญ่ๆ ห้องน้ำเฉยเลย ไปไปอือหือโดนไปก่อนเหลี่ยมแรกไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะ เฮ้ยเฮ้ย เล็กๆแต่ถึกนะเล็กๆแต่ถึกนะ เฮ้ยไปแล้วไปแล้วเฮ้ยถึกจัด ดูดิ ไม่หลุดเลยอ่ะ มันก็หลุดนิดนึงอ่ะ อุ้ย ของจริง ของจริงห้องน้ำ ห้องน้ำมันสุดจริง เฮ้ย โอ้
Mission failed.
อันนี้คืออะไรวะเนี่ย เฮ้ย เอ้ยอะไรเนี่ยไม่ใช่บ้านนี้จะซื้ออันนี้ ท่ามกลางเราอันนี้คือต้องเอานะ เกมพาสอยู่โซนนู้นใช่ไหม โอเค ไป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 หาเอ้ยนู่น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  อุ้ยจุบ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 โอเค โอ้โห เฮ้ยมันตัวใหญ่จังวะ หืมกล้ามเป็นมันมัด ไปเลย เอ้ยเอาอะไรหลุดวะ มีเลือดแดงเหรอ อะไรวะกล้ามหลุด กล้ามหลุดไปแล้วโอ้โหแขนหาย game pass จริงหรือเปล่าเอาเอาตก map อีก <laughs> อันนี้คือดีตัวมาเนี่ย แถมคือ game pass มันช่วยอะไรกูบ้างเนี่ยไม่ได้ช่วยอะไรเลยเนี่ย
You how you are. You just have to say that you're fine.
ขออีกรอบดิ แต่มันใหญ่ดีนะมัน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 คือคือมันขนาดมันดูแบบมันเหมือนว่ามันแบบคงทนมากๆแต่พอกูมาจริงก็โอ้อะไรก็ไม่รู้ เฮ้ย มีคนมาร่วมชะตากรรมด้วยว่ะ ทัส สองพันสิบสาม โอเค มา เราจะรอดไปด้วยกันนะครับ โอ้โหดูดิชนนิดเดียว แขนหายไปแล้วเนี่ยดูดิ กล้ามหลุดเป็นมัดๆโอ้โหหายหมด เอาเอา เอาหัวหายแล้วเนี่ยเอายังอยู่ <laughs> ขาตอนนี้คือตอนนี้คือไม่มีเท้าแล้วเอาเอาเอาทำไมเพื่อนโดน damage วะ เอาเอากล้ามหลุดหมดเอาตก map อีกปะเนี่ยอย่าตก map ได้ไหมขอร้องเฮ้ยเฮ้ยเหลือแต่อะไรไม่รู้ ตก map อีกเลยมันตกแบบใหม่มันมันมันตกแบบมันตก map บ่อยจังวะ อันนี้คืออะไรเนี่ย This item is not for self คืออะไร อันนี้คืออะไรวะแขวนคอ อะไรเนี่ย เครื่องแขวนเครื่องแขวนคอเหรออะไรวะเนี่ยเครื่องแขวนคอ คืออะไรครับผม อันนี้คืออะไรรถไฟ เฮ้ยมีรถไฟด้วยเหรอต้องลองว่ะ รถไฟอยู่ไหนวะ นี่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  ใหญ่ไหม โอ้โห บอกเลยแน่นๆ อ๋อเข้าทางนี้ บอกเลยไม่รอดก็ไม่รู้จะว่ายังไงละดูดิ <laughs> เกะกะเขาจัดเอาเอาเอาอะไรเนี่ยเฮ้ยพี่โอ้โหรถไฟกำลังไปเลยเนี่ย อ๋อเมื่อกี้มาปรับขบวนไงเมื่อกี้ขบวนเป็นแนวนอนไง อันนี้ปรับมาเป็นแนวแนวแบบแนวตรงละป้ายเอาคว่ำแล้ว เอาเฮ้ยเฮ้ย หลุด <laughs> ด้านหลังคือหลุดไปแล้วอ่ะ ดีนะคุณนั่งด้านหน้าเนี่ยโอ้โหล้อหลุดหมด ตอนนี้คือเหลือแต่โค้งด้านหน้านะด้านหลังคือ ไปนู่นแล้ว เอาเอาเฮ้ย เฮ้ย รอดแล้วเนี่ย รถไฟ ยังไงอะ ยังไงอะเฮ้ยไอ้บ้านเนี้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยรถไฟ รอดปะเนี่ยตกแมปตกแมป อย่าตกแมปอย่าตกแมปโอ้โหหมุนหมุนหมุนโอเค โอ้โหรอดว่ะทุกคน สุดจัดรถไฟ <laughs> เฮ้ยลอยไปนู่นเลยเหรอบ้านนั้นอะ ไปแล้วเฮ้ยมีเสียงด้วยเนี่ย เอาเอาเอาอะไรวะเนี่ย เฮ้ย รถติดรถติด รถติดจะจัด <laughs> เฮ้ย ติดอะไรวะเนี่ย ไปละไปละตอนนี้รถไฟไม่อยู่แล้ว หมุนหมุนหมุนโอ้โห หลุดมาแล้วครับด้านหลัง อือ ไปไปไป หมุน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 รอดปะผมว่ารอดแต่ขออย่าตกแมป ขออย่างเดียวเลยอย่าตกแมป ไม่ตกแมปผมว่ามันเอ้ยเสียวจังเลยอย่าอย่าโอ้โหดีดตัวออกมาดีกว่าไปแล้วครับอันนี้คืออะไรเครื่องขูด คืออะไรวะลอง ลองนี่ไหม กดใช้ไงวะเนี่ย เฮ้ย เป็นเส้นน่ะ อะไรไม่รู้แล้วหัวหายไปไหนเนี่ย เอา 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 <laughs> อะไรวะ เอา เฮ้ย มาเดี๋ยวเรามาซื้อ บาร์นี่ ไดโนเสาร์อ่ะไดโนเสาร์ชื่อบาร์นี่นะ นี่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  โอ้โหเอ้า อะไรอ่ะมาคลีโอ้โห ห้าสิบกว่าวิ บ้าวเนี่ย เรียงเรียงเรียงโอเครีเสร็จพอดี มา ไดโนเสาร์ของเรา หุ้ยนั่งบนนี้ด้วยเฮ้ยเดี๋ยวนั่งบนหัวบนหัวตรงกลางตรงกลาง นี่ไดโนเสาร์ ไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ล้มเร็วเกินพี่ <laughs> ไดโนเสาร์จะช่วยเราไหมเฮ้ยคิดคิดถูกคิดผิดเดี๋ยวมานั่งมานั่งมามานั่งบนสุดเนี่ย เฮ้ยอาจจะคิดถูกก็ได้นะ บนสุดมันเป็นแบบจุดสูงสุดไง โอ้โห โอเคครับคิดผิด คิดผิดคิดผิดเครื่องขูดเออ โอ้โห แขวนคอ <laughs> เครื่องเครื่องแขวนคอโอ้ยลิ้นพันเฮ้ยมันโยกมันโยกมันโยกหัวด้วยเนี่ย ขึ้นขึ้น ขึ้นไปเหอะ ขึ้น ขึ้นอย่าตก เวียงเวียงขึ้นไปได้ไหม เฮ้ยเหมือนจะได้เหมือนจะได้ นี่ไงจังหวะนี้โอ้โห โคตรสุด สุดจริงโอ้โหเบี่ยงขึ้นมาว่ะ ตัวนี้ไม่ใช้ได้อย่าชนโอ้ยขอสุดยอดสุดยอดอย่าชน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 อุ้ยโอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เฮ้ยรอดเฉยเลยว่ะ เครื่องขูดของเราโอเคสุดสุดสุดสวยเฮ้ยเฮ้ยถึงปะเนี่ย โอเคถึงอยู่ สวยอ่ะโอ้ยอะไรวะเนี่ยสปอนบ้านสองอันทับกันเฮ้ยมีแมคโดนัลล์ด้วยวะไว้ก่อนไว้ก่อนมา ไดโนเสาร์จัดไป อุ้ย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 หัวเป็นไรเนี่ย เอ้ยขึ้นไปก่อนมันจะไปแล้วเนี่ยขึ้นขึ้น ไม่เอาเอาตรงหาง ฟื้นรอด้วยโอ้โห เออตรงขาก็ได้วะ ไปเร็วเกินนะ ยังไม่ทันขึ้นเลย ไปไปอุ้ยปากบนหลุดไปแล้วน่ะ ไดโนเสาร์เป็นตัวอะไรแล้ววะเนี่ย <laughs> อุ้ยมีสมองด้วยเหรอ โอ้โห อุ้ยอุ้ยตอนนี้หน้าตอนนี้หน้าไม่เหลือแล้วนะ อย่าตกแมป อย่าตกแมป ตอนนี้คือหัวไม่เหลือเหลือแต่สมองแล้วตอนนี้ โอ้โหแดงแป๊บเฮ้ยรอดว่ะ โอ้โหรอดมาเป็นตัวเลย ดูดูดูหัวดิ โอ้โหหัวไม่เหลือแล้วอะ ลอง game pass อันสุดท้ายก่อนจะปิดคลิปนี้ เอาอันไหนดีวะเนี่ย ห้องน้ำขนาดใหญ่เฮ้ย มีห้องน้ำด้วยเหรอ ก็ซื้อดิ ไปเลย ไปดิ นั่งขี้ไปด้วย ลุ้นลุ้นไปด้วยว่าคุณจะรอดหรือเปล่า โอ้โหหลุดไปแล้ว เอาเอา เอาเอาเอาหมุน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 นัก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 โอ้โห ตอนนี้คือเหลือแต่โถ เออมันก็มีแต่โถก็แหละมันจะมีอะไรอ่ะ เฮ้ย มีที่ดูดซ่วมด้วยเนี่ยข้างๆเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยคุณอย่ามาเกะกะผมเฮ้ยรอดเฉยเลยว่ะ เฮ้ย สุดจริง เป็ดนั่งขี้ เป็ดโปหรือเปล่าเป็ดโปล้างห้องน้ำ โอเค สบายสบายว่ะ โอเค กี่ win แล้วเนี่ย เจ็ด win แล้วอะ เล่นมาแป๊บเดียวเองนะเจ็ด win ละ ชิลปะ โอเคครับทุกคน งั้นคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับผม เอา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 